ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำพิพากษาจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี ถ้ามองตามข้อเท็จจริงที่เผยออกมาแล้วนะฮะในชั้นอุทธรณ์ฎีกาอาจมีพลิกได้เหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่ศาลมุกดาหารมีคำตัดสินจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี แต่ส่วนป้าแตนยกฟ้องนะฮะหลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกไปเยอะเลยนะฮะว่าศาลตัดสินชอบไม่ชอบเฮ้ยลุงพลเป็นคนร้ายจริงเหรอ ชั้นอุทธรณ์ฎีกาจะมีพลิกอีกไหมทำให้หลายคนนี่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ จริงอยู่หลังจากศาลมุกดาหารมีคำพิพากษาออกมานะฮะทำให้ข้อเท็จจริงที่เป็นปมมืดพิศวงตรงนี้เผยออกมาหลายเรื่องเลยนะฮะซึ่งนักกฎหมายหลายคนมีการนำมาปฏิติประต่อวินิจฉัยข้อกฎหมายกันค่อนข้างได้ชัดเจนมากขึ้นซึ่งถ้าเคสนี้ถามว่าเป็นคำตัดสินที่ชอบไหมลุงพลเป็นคนร้ายไหมอุทธรณ์ฎีกามีโอกาสพลิกไหมก็ต้องมาดูข้อหานิดนึงนะฮะว่าอัยการยื่นฟ้องในสามข้อหาคือเจตนาฆ่าเล็งเห็นผลสองคือทอดทิ้งเด็กเก้าขวบนะเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายข้อหาที่สามอำพรางซ่อนเร้นศพ ศาลมุกดาหารมีการตัดสินว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมาตามมาตราสองเก้าหนึ่งจำคุกสิบปีข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าไปเสียจากบิดามารดานะฮะจำคุกสิบปีส่วนป้าแตนยกฟ้องข้อหาอำพรางซ่อนเร้นศพยกฟ้อง ถ้ามองว่าทำไมคำขอกับคำตัดสินมันต่างกันในกฎหมายนะฮะปวิอาญามาตราหนึ่งเก้าสองก็คือปกติเขาห้ามไม่ให้พิพากษาเกินขอนะฮะหรือเกินที่อัยการฟ้องแต่กรณีแตกต่างกันตามวรรคสามนะฮะแตกต่างกันเรื่องเวลาสถานที่หรือการกระทำโดยเจตนากับประมาทนะฮะศาลมีอำนาจที่จะวินิจฉัยได้นะฮะไม่ถือว่าเป็นแตกต่างในสาระสำคัญและศาลสามารถพิพากษาลงโทษได้ไม่ถือว่าเกินคำฟ้องหรือเกินคำขอ ซึ่งตรงนี้ศาลมุกดาหารก็มีการจำคุกยี่สิบปีจริง แต่ในคำตัดสินนะฮะมีความเห็นแย้งของหัวหน้าศาลจังหวัดแล้วก็อธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคสี่ บอกว่าพยานหลักฐานโจทก์เนี่ย ไม่หนักแน่นมั่นคงนะฮะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้ลุงพลนะฮะให้ยกฟ้อง ซึ่งสองท่านเนี่ยคือตัดสินเนี่ยให้ยกฟ้องแต่ปรากฏว่าผู้พิพากษาที่ท่านพิจารณาคดีและเป็นผู้ทำคำพิพากษามีอิสระของตุลาการในการตัดสินได้จึงสามารถตัดสินลงโทษจำคุกลุงพลได้ยี่สิบปี แต่ส่วนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลและก็อธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคสี่นะฮะแม้จะมีความเห็นแย้งแต่ก็ยังไม่เป็นผลถือว่าเป็นการถ่วงดุลไม่เห็นชอบถ้าภาษานักมวยเราคือชนะคะแนนไม่ได้ชนะน็อกนะฮะศาลอีกสองท่านไม่เห็นด้วยซึ่งเป็นศาลอาวุโสหลายคนบอกโอ้โหขนาดศาลยังตัดสินไม่ตรงกันเลยนะเราต้องมาดูกันนะฮะว่าในคำพิพากษาของศาลมุกดาหารเผยให้เห็นข้อเท็จจริงออกมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะซึ่งศาลวินิจฉัยไว้ว่าการตายนะฮะไม่ได้ตายโดยธรรมชาติไม่ใช่ว่าเด็กเดินขึ้นไปตายเองแน่นอน ศาลมองว่าระยะที่เด็กมีการพบเห็นครั้งสุดท้ายกับจุดที่พบศพห่างกัน หนึ่งจุดห้า กิโลและเส้นทางมีการลาดชันประกอบทั้งเส้นผมมีรอยสับนะฮะตรงนี้จึงเชื่อว่ามีคนร้ายแน่นอน ประเด็นที่สองก็คือศาลมองว่าลุงพลเป็นคนร้ายไหมศาลวินิจฉัยว่า ในจุดที่ลุงพลมากล่าวอ้างนะฮะว่าตัวเองไม่รู้เห็นเกี่ยวข้องเป็นพิรุธคือมีพยานรู้เห็นนะฮะพยานปากแรกเนี่ยคือเห็นตอนที่ลุงพลเนี่ยมีการไปอยู่บริเวณทางขึ้นเขาสวนยางพาราตอนเช้า เก้าโมงช่วงเกิดเหตุนะฮะแล้วลุงพลก็ยังมีการมาให้พูดกับพระนะฮะพระอาจารย์บุญมาก็มีการบอกว่าเกือบไม่ได้มารับพระละเนื่องจากว่าหลานหายแต่ไปเบิกความในศาลบอกว่าจำเลยที่สองมีการโทรบอก ซึ่งเครื่องโทรศัพท์ในบ้านลุงพลมีแค่เครื่องเดียวนะฮะศาลเลยมองว่าเป็นพิรุธนะครับไม่น่าเชื่อนอกจากนั้นยังมีคนพบลุงพลนะบริเวณร่องน้ำ ทางลงจากจุดที่เกิดเหตุ เหล่านี้จึงชี้มาว่าลุงพลน่าจะเกี่ยวข้องอันนี้คือพยานบุคคลนะทีนี้ศาลมามองดูว่านอกจากนั้นจุดแตกหักในคือเส้นผม นะฮะหลังจากที่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะมีการไปตรวจสอบพบเส้นผมนะฮะแต่ในจุดที่พบนี่คือสิบหกเส้นแต่มีเส้นหนึ่งนะฮะที่ปรากฏว่าเป็นเส้นที่มีลักษณะรอยด้านหน้าตัดและพื้นผนังอ ของเส้นผมเนี่ยตรงกับเส้นผมที่ตกอยู่ใกล้ศพคนตายสองเส้น พูดง่ายๆว่านักวิชาการเขามองดูว่ามีการตัดนะฮะแล้วเส้นที่ตกในรถลุงพลเนี่ยเป็นเส้นอยู่ตรงกลางสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยระยะแนวนะฮะตรงกันนะฮะเชื่อว่าเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันในที่ตกในที่เกิดเหตุ ตรงนี้แหละที่เชื่อมได้โดยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าลุงพลเกี่ยว นะฮะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตาย เชื่อว่าจำศาลจึงมองว่าเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นคนตัดเส้นผมเส้นนี้นะฮะและด้วยความที่เส้นผมมันเล็กก็จึงมีอันตกมาติดอยู่ในรถของอ่าตัวลุงพลเอง นะครับศาลเชื่ออย่างนั้น ทีนี้ว่าในส่วนของการเจตนาฆ่าหรือประมาท ศาลมองว่ามีรอยฟกช้ำบริเวณหน้าผากนะฮะใต้ผิวหนังและก็บริเวณท้ายทอยมีเป็นจ้ำนะฮะจ้ำฟกช้ำตรงนี้จึงเชื่อว่าผู้ตายอาจหมดสติก่อนที่จะถูกจำเลยที่หนึ่งนำขึ้นไปทิ้งบนเขานะฮะจึงถือว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่มีสาเหตุโกรธเคืองไม่มีแรงจูงใจจึงเชื่อว่าเป็นการกระทำไปโดยประมาทและเกี่ยวข้องเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตายนะฮะแสดงว่าตรงเนี้ยศพมีการ เสียชีวิตจากการที่ไปอดอาหารตายบนเขานะฮะศาลมองว่าตอนลุงพลพาขึ้นไปบอกมีสติหรือไม่มีสตินะฮะ ตรงนี้สิเป็นจุดที่ว่าข้อหาที่ศาลจะลงจึงมาลงว่า อาจเป็นการกระทำโดยประมาทและเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและเมื่อลุงพลเกี่ยวข้องจึงเกี่ยวข้องกับข้อหาพรากผู้เยาว์ไปด้วยจึงลงอย่างละสิบปีนะฮะถ้ามองดูตรงนี้ก็ถือว่าท่านให้เหตุผลน่าฟังมากนะฮะสมเหตุสมผลว่าไม่มีเหตุจูงใจจึงเชื่อว่าเป็นการกระทำโดยประมาทและเกี่ยวข้องเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามามองดูว่าในคดีนี้นะฮะหลังจากศาลตัดสินแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ศาลอุทธรณ์ฎีกาจะพลิกกลับหรือไม่ตรงนี้น่าคิดนะฮะถ้ามองดูว่าจุดลุงพลเกี่ยวข้องไหมตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะฮะในเมื่อว่ามีบุคคลเชื่อว่าลุงพลเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องนะฮะตั้งแต่ตอนเช้านะว่าไปอยู่ทางขึ้นพระก็มีการว่าลุงพลบอกกับพระว่าหลานหายเกือบไม่ได้มารับ แล้วช่วงบ่ายนะฮะก็ปรากฏว่าส้มโอก็มีการพบลุงพลอีกบริเวณล่องน้ำทางลงเขาซึ่งลุงพลไม่ยืนยันเลยนะฮะว่าในจุดบริเวณช่วงบ่ายหลังจากส่งพระแล้วตัวเองไปอยู่ที่ไหน ทำให้พยานเหล่านี้มาเชื่อมกับเส้นผมนะฮะเส้นผมลุงพลเนี่ยจะยืนยันได้ไหมว่ามาตกอยู่ในรถได้ยังไงหรือตำรวจเอามายัดตรงนี้เป็นข้อโต้เถียง แต่ถึงยังไงก็ช่างนะฮะว่าการตรวจพบเส้นผมลุงพลก็ยังมีข้อต่อสู้ว่าไปตรวจเจอหลายวันซึ่งไม่รู้ว่าใครจะเอาขึ้นไปบนรถนะฮะแล้วการที่อยู่บนรถซึ่งมีคนใช้หลายคน จำเป็นต้องเป็นลุงพลด้วยเหรอนะฮะเส้นผมเส้นนี้ที่มาอยู่ในลุงพลนี่มาอยู่ได้ยังไงแต่ที่แน่ๆเมื่อไปอยู่ในรถเชื่อมกันแน่นอนไม่ว่าจะมาด้วยวิธีใดนะฮะตรงนี้ปวดหัวเลยแล้วไปบวกกับคำให้การพยานตรงนี้ถือว่าลำบากเหมือนกันนะฮะที่ลุงพลจะต่อสู้ว่าไม่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดฟังว่าลุงพลเกี่ยวข้องเนี่ยงานงอกเลยนะฮะซึ่งบทที่จะลงนะครับถ้าเกิดขึ้นไปโดยที่ไม่มีสติแน่นอนประมาทไม่มีเหตุจูงใจไม่มีสาเหตุโกรธเคืองแต่ถ้าไปโดยที่ยังมีชีวิตลืมตามีสติลำพังการที่พบแผลรอยฟกช้ำใต้ศีรษะอาใต้ผิวหนังบริเวณหน้าผากและก็ท้ายทอยเนี่ยจะยืนยันว่าน้องหมดสติถ้าศาลอุทธรณ์บอกไม่หมดสติพาขึ้นไปโดยที่ยังมีสติอยู่ตรงนี้เจตนาฆ่าแน่นอนนะฮะนี่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อไปถึงชั้นศาลอุทธรณ์แล้วศาลจะยืนยันว่าลุงพลเกี่ยวข้องหรือไม่และข้อหาว่าเด็กมีสติหรือไม่มีสติตรงนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นแค่การกระทำโดยประมาทให้แก่ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือเป็นเจตนาฆ่าตรงนี้ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งในชั้นอุทธรณ์ฎีกา